คนไข้ฟอกไตกินไข่แบบไหนจะให้ประโยชน์จะให้โปรตีนได้ดีที่สุดได้เยอะที่สุด วันนี้เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ปุ๊นะคะ ในช่องสาระดีๆ พี่แนะแนวพี่แนะนำ StylePu นะคะ พี่ปุ๊ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญพยาบาลไตเทียมนะคะ ที่ดูแลผู้ป่วยฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมมาตั้งแต่ปี ห้าสี่ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ หลังจากที่พี่ปุ๊ทำคลิปในเรื่องของการเพิ่มอาหารโปรตีนสำหรับคนไข้ที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมไป แน่นอนในคลิปนั้นเราจะพูดถึงไข่ใช่ไหมคะ เพราะว่าไข่เนี่ยจะเป็นหนึ่งฟองเนี่ยจะให้โปรตีนถึงเจ็ดกรัม เป็นอาหารชนิดที่ให้โปรตีนสูงแล้วก็หากินได้ง่ายๆ แต่ก็มีคำถามเข้ามาค่ะว่า พี่ปุ๊ กินไข่เนี่ยต้องกินไข่แบบไหน ต้มต้องต้มสุกแค่ไหน เอาไปทำอะไรได้บ้าง สารอาหารโปรตีนเนี่ยมันจะยังอยู่เท่าเดิมหรือเปล่า เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่พี่ปุ๊อยากจะ ให้ข้อมูลก่อน อันนี้พี่ปุ๊ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมเหมือนกันนะคะ ตัวพี่ปุ๊เองก็ไปศึกษาเพิ่มเติมมา ในเรื่องของไข่ดิบ อ่า ในเรื่องของไข่ดิบจะบอกว่าในตัวไข่ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นไข่ดิบ พี่ปุ๊จะบอกโทษมันนิดนึงก่อน ก่อนที่เราจะไปคุยกันว่าเราจะกินไข่แบบไหนดี ตัวไข่ดิบเนี่ย จะให้โปรตีนได้น้อยกว่าตัวไข่สุก เพราะว่าอะไร เพราะว่า ในตัวไข่ขาวอะค่ะ มันที่มันดิบนะคะ มันจะมีสารตัวหนึ่งอะค่ะ ชื่อว่าสารอะวีดีน พี่ปุ๊ขออนุญาตวงกลมชี้ให้เห็นนิดนึงนะคะ อ่า ตรงนี้เลย มันจะมีสารอะวีดีน ตัวสารอะวีดีนตัวเนี้ย เวลามันเข้าร่างกายไปแล้ว คุณหมอผู้เชี่ยวชาญท่านบอกว่า เมื่อของไข่ขาวที่ดิบเนี่ย ที่มันไปจับกับไบโอติก เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ คำว่าไบโอติกมันคือตัวแบคทีเรียดีที่ทำให้ลำไส้เราขับถ่ายได้ดีใช่ไหมคะ เวลามันไปจับกับตัวแบคทีเรียดีๆในร่างกายเราอะค่ะ มันจะไปขัดขวางการดูดซึมโปรตีน นอกจากจะไปการขัดขวางการดูดซึมโปรตีนแล้ว มันก็จะไปขัดขวางการดูดซึมวิตามินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี ซึ่งมันสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นถ้ากินไข่ดิบเข้าไป แน่นอน ไปขัดขวางการทำงานของไบโอติก ทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของลำไส้ ทำให้ไปขัดขวางในเรื่องของวิตามิน บี ทำให้ส่งผลในเรื่องของการนำมาใช้ในส่วนของร่างกายได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆ ตัวไข่ดิบ ที่เป็นเมือกในไข่ขาว ถ้ากินเข้าไป มีสารที่ชื่อว่าอาวีดีน ที่จะไปขัดขวางการดูดซึมและการทำงานของกระเพาะอาหารของลำไส้ของเราให้มันทำงานมากขึ้น ทีนี้นอกจากมันจะมีสารไปขัดขวางแล้ว มันยังมีเชื้อแบคทีเรียด้วย เชื้อแบคทีเรียตัวนั้นชื่อว่านี่เลยค่ะ พี่ปุ๊ขออนุญาตวง ชื่อว่าซาลโมเนลลา ตัวเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ถ้าเข้าไปปุ๊บ เป็นไงคะ ทำให้ท้องเสียปวดท้อง เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆ ไข่ดิบ มีความเสี่ยงที่จะมีแบคทีเรียปนเปื้อนเข้าไป พี่ปูไม่ได้หมายความว่าไข่ดิบทุกชนิดมีแบคทีเรียตัวนี้อยู่นะคะ แต่พี่ปูกำลังจะสื่อสารว่ามันมีแบคทีเรียตัวนี้ปนเปื้อนเข้าไปได้ และถ้ามันเข้าไปได้ปุ๊บแน่นอน มันจะทำให้เราเกิดปัญหาท้องเสีย คลื่นไส้อาเจียน อาหารเป็นพิษรุนแรงได้ นี่คือสิ่งที่พี่ปูอยากจะแบ่งปันก่อน หลังจากที่พี่ปูหาข้อมูลมา เพื่อให้ทุกคนได้รู้ก่อนว่าตัวไข่ดิบมันมีโทษยังไง ทีนี้เรามาดูชนิด อาหารว่าเราจะเอาไข่ไปทำอะไร แล้วมันจะได้ประโยชน์อย่างไร อ่า ในภาพภาพนี้พี่ปุ๊คิดว่าพี่ปุ๊หามาครบทุกไข่แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเมนูไข่ที่ฮอตฮิตมากๆ แล้วคนไข้ผู้ป่วยฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหลายๆคน บอกว่ามันกินง่าย แล้วก็มันก็อร่อยด้วย นั่นคือเมนูแรกเลย นั่นคือไข่ลวก อ่า เมนูที่หนึ่งก็คือเมนูไข่ลวก เมนูไข่ลวกเห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าไข่ขาวค่อนไปทางสุก แต่ก็ยังมีไข่ขาวกลุ่มหนึ่งที่มันยังเป็นเมือกขาวๆอยู่ที่มันยังดิบๆอยู่ แล้วตัวไข่แดงก็จะเป็นเหลวๆไม่ได้สุก ถูกต้องไหมคะ เอามาเหยาะซีอิ๊ว เหยาะพริกไทย คนๆๆกรึบตอนเช้าอร่อยเลย จะบอกว่าไข่ลวกแบบนี้ ให้โปรตีนเจ็ดกรัมเหมือนกันค่ะ ให้โปรตีนเจ็ดกรัมเหมือนกัน แต่ เราใส่ซีอิ๊วลงไป แน่นอนเป็นการเพิ่มโซเดียม เพราะฉะนั้น ตัวไข่แดงไม่ได้สุกเลย เสี่ยงอะไรคะ มีเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อนได้ คำถามกลับมา ให้โปรตีนได้ แต่ความเสี่ยง มากขึ้น คล้ายๆไข่ดิบเลย เพราะมันยังสุกไม่ทั้งหมด ถูกต้องไหมคะ เราอาจจะได้รับเชื้อแบคทีเรียแล้วทำให้ท้องผูกได้ และจะทำให้ไปขัดขวางในเรื่องของการทำงานของลำไส้และกระเพาะอาหารเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าให้พี่ปูแนะนำ พี่ปูก็มองว่าไข่ลวกก็ยังไม่เหมาะกับคนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ที่จำเป็นจะต้องใช้โปรตีนในการไปซ่อมแซม ในการไปเสริมสร้างส่วนต่างๆในร่างกายอยู่ดี อันนี้ในมุมของพี่ปูนะคะ ต่อมาไข่ต้ม เมนูที่สอง นั่นคือเมนูไข่ต้ม อ่า ไข่ต้มยางมะตูมกับไข่ต้มสุกให้โปรตีนเท่ากันเหมือนกันเลยค่ะ ต่างกันแค่ระดับความสุก หมายความว่าอะไร ถ้าไข่ต้มสุกเลยแน่นอน เชื้อแบคทีเรียที่พี่ปูพูดไปข้างต้น แทบจะไม่มีเลย สุกทั้งไข่แดงสุกทั้งไข่ขาว กินแล้วปลอดภัย ในขณะที่ไข่ยางมะตูม ตัวไข่ขาวสุกหมดเลยอ่าตัวไข่ขาวสุกหมดเลย แต่จะมีแค่ตัวไข่แดงที่ยังไม่สุกทั้งหมด ทีนี้อย่างที่บอกค่ะ ที่พี่ปูไปศึกษามาว่าตัวเชื้อแบคทีเรียที่คุณหมอกล่าวถึงเนี่ย จะกล่าวถึงในตัวเมือกสีขาวของไข่ขาว หรือสารตัวที่เดี๋ยวพี่ปูย้อนชื่อนึงสารที่ชื่อว่าสารอะควิดีน ตัวนี้ก็จะอยู่ในตัวเมือกไข่ขาว เพราะฉะนั้นในไข่แดงสามารถที่จะปนเปื้อนไปได้ แต่ไม่ได้แปลว่าสารตัวนี้จะอยู่ในหลักๆในไข่แดง ถามพี่ปูว่าแนะนำไหม พี่ปูก็ไม่แนะนำให้คนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม กินไข่ยางมะตูมอยู่ดีค่ะ แต่ถ้าถามว่าสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงเราอยากกินได้ไหม พี่ปูใช้คำว่า ทุกอย่างอะค่ะ มันจะต้องเกิดจากการเรียนรู้ เกิดจากการทดลอง ซึ่งเราก็จะต้องใช้ดุลพินิจพิจารณา พี่ปูหมายความว่าเราเป็นคนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม เรามีความเสี่ยงในเรื่องของภูมิคุ้มกันที่น้อยกว่าคนอื่นอยู่แล้ว ถ้าวันนี้เราจะลองกินอะไรที่มันสุกๆดิบๆดู เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเสี่ยงท้องเสียได้ง่ายกว่าคนปกติ แต่เราอยากลองอะ ลองได้ไหม พี่ปุ๊กก็บอกว่าลองได้นะคะ แต่การลองของเราคือหนึ่งลองครึ่งฟอง ลองหนึ่งฟอง เราไม่ใช่แบบลองทีทีสี่ห้าฟองกินเยอะๆ แล้วถ้ามันเป็นอาการมันก็หนัก แต่ถ้าเราระมัดระวังตัวเองแล้วเรารู้ว่ามันเป็นโทษอะมากกว่าประโยชน์ ไม่ลองดีกว่า ไม่อยากเจ็บตัวฟรีๆ แบบนี้เราก็จะได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นพี่ปุ๊หาข้อมูลมาให้นำมาแบ่งปัน ที่เหลืออยู่ที่การตัดสินใจของผู้ป่วยและญาติในการที่จะเลือกรับประทานล้วนๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาไข่ชนิดต่อมาคือ ไข่แปรรูป อ่ะ ไข่แปรรูปหมายความว่าเอาไข่ไปทำอย่างอื่น เช่น ทำไข่เค็ม ทำไข่เยี่ยวม้า ก็ต้องบอกว่าตัวโปรตีนให้เท่าเดิมเลย เจ็ดกรัมในหนึ่งฟอง แต่ตัวที่ได้มาคืออะไรคะ โซเดียม ได้ความเค็มเพิ่มเข้ามา พอเราได้โซเดียมเราได้ความเค็มเพิ่มขึ้นมาเป็นไงคะ เราก็จะรู้สึกว่ากระหายน้ำ กินน้ำเยอะ พอมันไปกระตุ้นให้เรากินน้ำเยอะๆ น้ำในส่วนน้ำส่วนเกินในร่างกายเราก็เพิ่มขึ้น แถมตัวโซเดียม ความเค็มนี้ไปเพิ่มอะไรอีกคะ ความดันโลหิตในหลอดเลือด ไปทำให้หลอดเลือดมีปัญหา ส่งผลให้ความดันสูงได้ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ใครที่ชอบกินข้าวต้มแล้วใส่ไข่เค็ม ชอบกินข้าวต้มจุ๊บใส่ไข่เยี่ยวม้า ยำไข่เค็มอร่อยอร่อย ให้สังเกตตัวเองด้วยนะคะ มีภาวะความดันโลหิตสูงแอบซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า หรือมีการแบบไปฟอกเลือดทีไปน้ำหนักหลายๆกิโล เพราะกินโซเดียมเกิน มันเลยไปกระตุ้นให้จิบน้ำอยู่เรื่อยๆ แล้วเราไม่ได้ตวง เราก็จะรู้สึกว่ากินนิดเดียวเอง กินนิดเดียวเอง ได้ไอเดียนะคะ ต่อมา ไข่ทอด พี่ปุ๊เบื่อไข่ต้มแล้วเอามาทำไข่ทอดได้ไหม หรือเอามาทำไข่ดาวได้ไหม พี่ปุ๊ก็จะบอกว่าสามารถทำได้ วันนี้ไข่ไม่ว่าจะเอามาเจียวหรือจะเอามาเป็นดาว ปริมาณโปรตีนได้เท่าเดิมค่ะ แต่ตัวที่ได้เพิ่มคือ ไขมันและแคลอรี่ คือพลังงาน นั่นหมายความว่าน้ำมันที่ใช้ในการทอดไข่ ไม่ว่าจะน้ำมันชนิดดีชนิดไม่ดีก็แล้วแต่ ใส่เข้าไปมันให้พลังงานหมด เพราะฉะนั้นในตัวพลังงาน จะบอกว่า ในในน้ำมันที่เราให้เข้าไปนะคะ จะได้พลังงานมาแน่ๆละเก้ากรัม ก็จะมีทั้งดีและไม่ดี นั่นหมายความว่าถึงแม้จะเป็นน้ำมันชนิดดีแค่ไหนก็แล้วแต่ มันก็มีไขมันชนิดไม่ดีปนอยู่เหมือนกัน ถ้าเอาไปทำไข่ดาวอย่างเดียว มันก็จะให้พลังงานจากน้ำมันน้อยหน่อย เพราะมันไม่อมน้ำมันเยอะ แต่ถ้าเป็นไข่เจียวเป็นไงคะ ฟูฟ่องอมน้ำมันทุกอนูเลย ตัวไข่เจียวเนี่ยก็จะให้โปรตีนเท่าเดิมแหละเจ็ดกรัม แต่จะเพิ่มในเรื่องของพลังงานก็คือเราจะได้ไขมันมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราเป็นคนไข้ที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ถ้าเราอยากกินไข่เจียวหรือไข่ดาว พี่ปุ๊ก็จะเชียร์ว่าไข่ดาวดีกว่า ความมันน้อยกว่า แต่ ถ้าอยากกินไข่เจียวกินได้ไหม ลองได้เหมือนกันค่ะ ถึงจะทอดแบบสะเด็ดน้ำมันแค่ไหน แห้งแค่ไหน มันมีน้ำมันเข้าไปชอนชัยแทรกอยู่ในตัวไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ มันอยู่ในนั้น ขอโทษค่ะ มันอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของตัวกรองติดง่าย อ่า เห็นไหมคะ เราจะกินแบบทอดมันก็ไม่เหมาะ มันก็ไปทำให้ไขมันสะสมในร่างกาย เวลาฟอกเลือดไขมันถูกดึงออกมา ไปติดอยู่ในเส้นใยตัวกรอง ทำให้การฟอกเลือดเกิดปัญหาประสิทธิภาพการฟอกเลือดไม่ดี เห็นไหมคะที่พี่ปูพูดมาทั้งหมดแบ่งปันมาทั้งหมดเนี่ย ขนาดแค่เรื่องกินไข่ ชนิดของไข่ต่างกัน กรรมวิธีการปรุงไข่ก็แตกต่างกัน การเลือกกินแต่ละชนิดก็ให้ทูตให้คุณให้โทษแตกต่างกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าการกินไข่ในผู้ป่วยฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเป็นเรื่องจิบจิบนะคะ จริงๆแล้วเป็นเมนูอาหารที่ง่าย แต่มีความละเอียดอ่อนในการปรุง เพราะฉะนั้นฟังพี่ปุ๊ไปแล้วนำไปพินิจพิจารณาเองว่า จะเพิ่มโปรตีนด้วยการกินไข่ จะกินไข่แบบไหนแล้วมันดีกับสุขภาพร่างกาย จะกินไข่ลวกหรือจะกินไข่ต้มยางมะตูม หรือจะกินไข่ต้มสุก จะกินไข่เค็ม จะกินไข่เยี่ยวมะ จะกินไข่ดาว จะกินไข่เจียว พี่ปุ๊อธิบายให้เรียบร้อยทุกชนิดไข่แล้ว เพราะฉะนั้น เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเรา เพราะเรามีสิทธิ์เลือก จะหยิบอันไหนมาเข้าปากเราก็มีสิทธิ์เลือก แต่ในบางครั้งมันก็ต้องตอบสนองกิเลสความอยากบ้าง อันนี้พี่ปูเข้าใจ อย่างที่พี่ปูบอกเลยค่ะ ทุกอย่างบนโลก พี่ปูเชื่อว่ามันไม่มีถูกมันไม่มีผิด มันอยู่ที่ว่าเราได้ข้อมูลมาแบบไหน แล้วเราจะเคร่ง แล้วเราจะใส่ใจชนิดแบบอลุ่มอล่วยไม่ได้เลย หรืออลุ่มอล่วยได้บ้าง ทั้งหมดอยู่ภายใต้การตัดสินใจของเรา และอยากให้ตระหนักถึงความปลอดภัยมากที่สุด เหมือนอย่างพี่ปู พี่ปูกำลังตั้งใจดูแลควบคุมอาหารอยู่ พี่ปูรู้อยู่แล้วว่า น้ำตาลมันไม่ดีกับสุขภาพเลย น้ำตาลนอกจากจะให้ความชื่นใจแล้ว ไม่ให้อะไรอีกเลยนอกจากโทษล้วนๆ แต่วันนี้พี่ปูก็ยังมีแอบไปกินน้ำหวานที่ปลอบใจตัวเองอยู่นิดๆเหมือนกัน ขอหวานนิดนึงค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอหวานน้อยๆค่ะ เห็นไหมคะ พี่ปุ๊ลองแล้วพี่ปุ๊รู้สึกว่า อ่ะโอเค ตอบกิเลสความอยากของพี่ปุ๊ไปได้แล้ว อาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่งก็พอ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้มงวดในการดูแลตัวเอง เพราะสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ส่งผลกับใครเลยค่ะ ส่งผลกับเราล้วนๆ ฟังแล้ว ปรับไป ใช้กับตัวเอง แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กับร่างกายตัวเอง ว่ากินอะไรแล้วมันตอบสนองไหม ต้องบอกเลยนะคะ บางคนท้องเสียไม่เหมือนกันนะ บางคนกินแล้วไม่ท้องเสียเลย บางคนกินแล้วท้องเสียรุนแรงก็มี เพราะฉะนั้นดูที่เหมาะกับเรา ลองชิมแล้วปรับให้เข้ากับตัวเอง และปลอดภัยต่อตัวเองที่สุด พี่ปุ๊เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมทุกๆท่าน รวมถึงญาติด้วย เพราะญาติคือแรงสำคัญมากๆ ที่จะดูแลคนไข้และให้กำลังใจคนไข้อย่างใกล้ชิดที่สุด มีคำถามอะไร มีอยากรู้เกี่ยวกับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเรื่องไหน พิมพ์ให้พี่ปุ๊ไว้นะคะ พี่ปุ๊อ่านคอมเมนต์แล้วพี่ปุ๊จะมาทำคลิปแบ่งปันให้แบบนี้ และคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปุ๊อย่าลืมกดคอมเมนต์แบ่งปันด้วยนะคะ บอกด้วยนะว่าชอบกินไข่แบบไหนมากที่สุด แล้วพอรู้แบบนี้แล้วไข่ชนิดไหนจะไม่กินอีกแล้ว แบ่งปันกันมา ขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีค่ะ